เราออกไข่หนึ่งแก่นครับ ได้รองฮังให้แล้วเด้อนี่ โอ้ พญา พญาป้อสอนไว้นี่ ว่าให้เอาใบไม้ ใบหญ้าคาแห้งก็ได้ รองรัง รองรังให้แล้วเด้อนี่ ใช้กล่องเก่าก็ได้ รองรัง โอ้ มันทำไมเป็นอกหมดวะ จัดให้เราเป็นระเบียบดีๆ ไว้ เดี๋ยวให้จัดเป็นระเบียบดีๆ เห็นได้ไอ้ขาว ไอ้เทา ใส่ชื่อไว้ใดเนาะนี่ ไอ้ปีใหม่เนาะ ได้ชื่อละ น้องปีใหม่ น้องปีใหม่ ข้ารองรังให้แล้วนะลูก น้องปีใหม่ ข้ารองรังให้แล้วนะ ตั้งชื่อให้แล้วนะ เจ้าไข่เหี้ยไว้พื้นนี่ โอ้ ไม่ใช่ไข่เหี้ย ไข่ล้มไว้พื้นเนี่ย ข้ารองรังให้แล้วนะ เข้าใจไหมอ่ะ นี่รังเองอยู่บนนี่นะ ข้ารองให้แล้วนะ เออ ขึ้นไข่ ฟักเอาใหม่ ข้ารองให้ละ เดี๋ยวข้าจัดให้เป็นสวยๆ ให้ อันนี้มันเป็นอกหยกลงไป คำเมืองว่าอกหยก อีสานว่าอุยุอะยะ คนไทยว่าไม่เรียบร้อยอย่างนี้เหรอ